สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ในเรื่องของสวัสดิการมาตรการเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลที่จะออกมาในช่วงเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เริ่มที่โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่สี่นะครับ ซึ่งก็จะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ โดยจะมีการพิจารณาอนุมัติเพิ่มจำนวนสิทธิ์อีก สอง ล้านสิทธิ์นะครับ และขยายระยะเวลาจากเดิมที่จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ขยายต่อไปอีก สาม เดือน ไปสิ้นสุดในช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ต่อมาในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในเดือนมกราคมนี้ก็ไม่มีเงินอะไรเข้าแล้วนะครับ หลังจากเงินผู้พิการ สองร้อย บาทเข้าในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ส่วนในเดือนกุมภาในวันที่ หนึ่ง กุมภาเงิน สองร้อย สามร้อย บาทก็ยังเข้าบัตรตามปกตินะครับ วันที่ สิบแปด กุมภาวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาค่าน้ำค่าไฟเบี้ยความพิการก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ และเงินที่จะเพิ่มเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ตามที่กระทรวงการคลังได้แจ้งไว้ก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ซึ่งจะเพิ่มเข้ามาให้ในช่วงเริ่มโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ ช่วงปลายเดือนกุมภานะครับ ต่อมาในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ นะครับ จะเปิดให้รายใหม่ลงทะเบียนในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ทางเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม นะครับ ส่วนรายเก่าเฟส สาม ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับ แค่เข้าไปกดยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น ท่านก็จะได้สิทธิ์ต่อในเฟส สี่ ทันทีนะครับ และจะมีการเปิดให้เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ตามที่กระทรวงการคลังได้ประกาศออกมานะครับ และในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อนั้นนะครับ นอกจากจะมีการเติมให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ในส่วนของกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟน สูงอายุพิการป่วยติดเตียง ที่ใช้สิทธิ์เราชนะผ่านทางบัตรประชาชนนะครับ ก็จะมีการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปในบัตรประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ สรุปในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่สี่แล้ว ก็จะมีเงินเข้าทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ ทั้งรายเก่ารายใหม่นะครับ กลุ่มที่สอง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งนอกจากจะได้เงินที่เข้าตามปกติแล้ว ในช่วงปลายเดือนที่มีการเริ่มโครงการคนละครึ่ง ก็จะมีการเติมวงเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาในบัตรให้นะครับ และกลุ่มที่สาม กลุ่มพิเศษที่ใช้สิทธิ์เราชนะผ่านทางบัตรประชาชนนะครับ ก็จะมีการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปในบัตรประชาชนให้เช่นเดียวกันกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ส่วนเรื่องของวงเงินเพิ่มกำลังซื้อที่จะเติมให้นั้นจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ ก็ต้องรอฟังข่าวหลังจากนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมครม.อีกทีนะครับ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดกำหนดการคร่าวๆของมาตรการต่างๆ ที่จะมีในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ หากมีความคืบหน้าของมาตรการต่างๆ จากทางรัฐบาลเพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบในคลิปต่อไปนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ